เคยเห็นนกไหม
เคยค่ะ
นกพิราบเคยเห็นไหม
เคยค่ะ
นกพิราบอ้วนๆเคยเห็นไหม
เคยครับ
เป็นไง นกพิราบอ้วนๆปากแดงๆเลย
อ้วน เหมือนคุณตาเลย ตาแดงป่ะ
เห็นไหม นกพิราบตัวหนึ่งนะบินมา บินมา แล้วก็ลงมา เห็นไหมหลับตา หลับตา
เห็นเห็นภาพตามที่พูดนะ
หลับตาหลับต
หลับตาลูกทุกคนห
ทุกคนหลับตา
า
ลับตา
ลง ทุกคนหลับตาลง
เดี๋ยวจะเล่านิคุณตาจะเล่านิทานให้ฟัง
หลับตาลง หลับตาลง
ให้พาไปดูนกสวย
แต่ถ้าเด็กๆไม่หลับตานกจะไม่บินมาลูก
ๆ
อ่า
นะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนี้ไม่เป็นไรแต่อ่าอย่างอย่างนี้เราหลับตาเราหลับตานะ
เอาทุกคนหลับตา
อ่าหลับตานะ หลับตาดูนก
หลับตาเห็นนกนะนกพิราบตัวขาวๆบินมา นกพิราบตัวนี้อ้วนๆนะปากสีแดง เดินลงมาเดินลงมานั่งที่หน้าเรา เห็นไหมเห็นใช่ไหม
เห็น
เห็น
อ่าหลับตาเห็นแล้วหลับตา
มา อ่ามานั่งที่หน้าเรานะ บอกนกพิราบจ๋า นกพิราบจ๋านกพิราบก็บอกว่า ครับนกพิราบอ้าปากครับอ้าปากครับ เอาความเศร้าความโศกความอะไรของเรานี่นะความรู้สึกที่เรามีอยู่เราเกลียดเราโกรธเราไม่ชอบคนนี้ไอ้คนนั้นมันอะไรเอา
เรากลัว เรากลัว
เอามาใส่หมดเลยใส่ เอาวันนี้ยกเว้นวันนี้ยกเว้นให้เอาใส่ถุงก่อน นะเอาถุงมาจับยัดถุง
เอาความทุกข์ของเราใส่ถุงเอา
นะ
เอาความกลัวใส่
อ่า
เอาความกลัวใส่ถุง
หลับตาหลับตาหลับตายังหลับตาอยู่
อ่ะหยิบหยิบความกลัวใส่ถุงใส่ถุงถุงอยู่ข้างหน้าหยิบ
อ่า
หลับตาก่อนนะ
ใส่ อ่าหยิบใส่เลยค่ะ
หลับตาก่อนลูก
หยิบใส่ถุง
หยิบใส่ถุงอ่ะหยิบใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
หลับตาด้วย หลับตาด้วย
โดนเพื่อนแกล้งหยิบใส่ถุง
อ่าถูกถูก ถูก
ถูกรังแก
ถูกแม่น้อยดุถูกอะไรยายดุอ่ะแม่แม่น้อยอ่ะ
แม่น้อยไม่ดุ
แม่น้อยไม่ดุอ่ะถูกคุณตาดุ
ถูกรังแกหยิบใส่ถุง
อ่าใส่ถุง
ความเศร้าความเหงาความน้อยใจเสียใจหยิบใส่ถุงให้หมดเลยลูกหยิบใส่ถุงให้หมด
ใส่ใส่ถุง อ่าใส่ถุงเสร็จแล้วบอกนกจ๋านกเอาข้าวไปทิ้งที
ผูกถุงให้แน่นเลย นกจ๋านี่คือขยะของฉันนะนกอ้วนๆสีขาว
อ่า อ่า
มาคาบถุงขยะของฉันไปทิ้งที
อ่านกก็คาบดอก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 บินแวบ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 ไปวืด อ่าหายใจลึกๆหนึ่งที
หายใจเข้า
นกกลับมาแล้ว นกกลับมาอ้าปาก อ่านกอ้าปาก อ่ะเอาขยะฉันไปทิ้งแล้วเหรอ
อ้าวก็นกมานกไม่มีอะไรมาเนี่ย
ใช่
ก็ทิ้งไปหมดแล้วสิ
นกไม่ ได้ นก ปากนกสีแดงๆไม่มีอะไรแล้ว ดูสิ ฉันมีอะไรไหม ฉันความโกรธความเกลียดความ ถูกทำมาอะไรมานี่ มีอีกไหมไม่มีนะไม่มี
มีไหมคะหมดไหมหมดไหมคะพวกเราหมดไหม
หมด
หมดนะหมดแล้วใช่ไหมคะหมดแล้วอ่ะขอบคุณนกจ้า
นกบินไปหาอาจารย์นะจ๊ะ นกไปแล้ว
หายใจเข้า หายใจออกสบายพูดด้วยค่ะสบายสบาย
อ้าวลืมตา เออนกหายไปแล้ว นี่นกตัวแรก
ยิงนก ทำไมยิงนกหรอ
ยิงนกเหรอ
ยิงไม่ได้นะส่องให้ได้เฉยๆ
มาส่องนกเหรอ
ไม่ส่องกันใหญ่เลย
ตามนกมาอีกไหม
ออมสิน
ออมสินนะส่องฟันด้วยอืมไปทำฟัน
อุ้ยตาย ตาบอดแล้ว
อืมอย่าใส่ลูกตาลูกอย่าใส่ลูกตา
เฮ้ย ดูหน้าดูหน้าเราสิมี สวยขึ้นไหม นี่เขาวิธีการ
สบายใจไหมคะสบายใจไหมต่อไปนี้ถ้าไม่สบายใจเสียใจเมื่อไหร่เรียกนกมาเอาไปทิ้ง เข้าใจไหมคะกุ๊กกิ๊กเข้าใจเนาะนี่โอเคไหม จำนกได้ปะ จำไม่ได้ด้วย
ขยะที่ไม่ดีมาทิ้ง
เอาไว้เอาอะไรที่ไม่มีความสุขพาให้นกพาไปทิ้ง
ให้
เราโกรธใครไม่ชอบใคร
เรียกนกมาให้นกอ้าปากถ้ามัน
โดนครูดุ
ไม่เห็นอะไรอ่ะ
โดนเพื่อนแกล้ง อะไรต่างๆความเสียใจอะไรนะพาให้นกไปทิ้ง เข้าใจปะคะชื่ออะไรคะ
แนน
ปุ้มปุ้ยเหรอ เข้าใจใช่ไหมนะ ความทุกข์ไม่ต้องเก็บไว้นะใส่ บอกนกจ๋ามาคาบไปทิ้งหน่อยแล้วหายใจเข้าทีนึง แล้วหายใจออก นกไปทิ้งละสบายนะ
บินกลับมาแล้วมีอีกไหมมีความทุกข์อีกไหมหลับตามีความทุกข์ใส่ถุงใส่ถุงยัดปากนกเลย นกคาบไปที แล้วก็คาบปุ๊บบินปุ๊บหายใจลึกๆทีนึง
มีชาประกอบด้วย
ปึ๊บกลับมาไหม อ้าปากนก ไม่มีแล้ว ความทุกข์ของเราหายไปกับปากนก เฮ้ยไม่ใช่ความทุกข์ของเราหายไปกับนกปากนกมันมันว่างแล้วไม่มีอะไรนี่
นะ
จำไว้นะ
ทำไหมคะต่อไปนี้ทำไหมทำเปล่า
แลกกัน
ทำดีมากใครที่ตอบทำดีมากใครที่ไม่ตอบ
แลกกัน
ใครที่ไม่ตอบก็ทำ
ก็ไปหาตังค์
ทำเปล่า
ทำ
ทำนะทำนะคะต้องทำนะทำทำแล้วเราจะได้มีความสุขไงนะ
ทำไม่ทำ ทำ
นกโดนยิงนก นกโดนยิงนกไม่โดนยิง
นกของคุณตานะถ้าโดนยิง
<laughs>